ล่าสุดกับประเด็นของเรา หลายคนใครบูลลี่แอลลี่ค่ะลูก
<chuckles> โอ๊ยจริงๆ หนูหนูแบบไม่ได้อยากให้ทุกคนไปสนใจสิ่งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าหนูเหมือนหนูก็ออกมาพูดหลายรอบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
อืม
เพราะว่าหนูหนูชอบโดน
อืม
มากๆเลยค่ะ
เหมือนเหมือนคนพูดถึงเยอะกับคลิปสัมภาษณ์นั้น
หมายถึงว่า ใช่ค่ะ คือเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบโดน แต่ว่าหนูจะมีคนคอมเมนต์แบบนั้นเยอะ
อืม
ซึ่งจริงๆ แล้วหนูเข้าใจมากๆกับแบบสิ่งนี้ แล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนั้นที่หนูรู้สึกว่าอยากจะตอบกลับบ้าง คือหนูอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าการคอมเมนต์ของเรามันสำคัญมากๆ
อืม
การที่เราคอมเมนต์หนึ่งสิ่งไปบนออนไลน์ แล้วแท็กคนนั้นที่เราอาจจะไม่ได้ชื่นชอบอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขาแบบจิตใจเศร้าโศกได้
อืมเออ
ใช่ค่ะแล้วเขาอาจจะโดนเอฟเฟกต์
อืม
แบบว่าใน way ในหลาย ๆ way ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม จริง ๆ ที่ผ่านมาเรารับเยอะไหมคะ คนที่เข้ามาพูดถึงเรา
เยอะเยอะค่ะ แต่ว่าหนูว่าด้วยความที่หนูอยู่ในวงการมาค่อนข้างแป๊บหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ประมาณหนึ่ง
โดนเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าด้วยความที่รอบนี้
อืม
มันค่อนข้างแรงนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาติดแท็กมาด้วย หนูก็เลยเห็น
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่มหนูอยาก stand up เพื่อตัวเองบ้างค่ะ เพราะว่าที่ที่ผ่านมาหนูจะไม่ค่อยได้ออกมาตอบโต้โดยตรงว่าหนูเห็นนะ
อืม
หนูจะพูดรวมๆตลอดว่าเออคนพูดว่าหนูหน้าตาเป็นอย่างนี้ คนพูดว่าหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าอยากให้กำลังใจคนที่โดนเหมือนกัน ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ stand up for ตัวเอง แล้วเราก็ควรที่จะตอบกลับว่าเราไม่โอเคกับสิ่งนี้คำพูดมันไม่โอเค
เหมือนเหมือนมันโดนเยอะแล้วมันแบบทนไม่ไหวอย่างงี้ป่ะคะแอลลี่
ไม่ไม่ด้วยค่ะจริง ๆ แล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็น moment ที่ใช่ ที่หนูอยากอยากบอกเขาว่าสิ่งที่เขาพูดมันสำคัญมากๆค่ะ ทุกทุกสิ่งที่เราพูดมันสำคัญ แล้วก็เอ่ออยากให้ใช้โซเชียลมีเดียกันในแบบที่ดีค่ะ แล้วก็เอ่ออยากให้คนที่สมมติว่าใครที่โดนบูลลี่เหมือนกัน หรือว่าคนที่มีใครพูดในแบบที่ไม่ดีอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้ stand up แล้วก็สู้เพื่อตัวเองค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเรารอให้คนอื่นสู้ให้เราหรือรอใครมาปกป้องเรา
มัน
มันอาจจะช้าเกินไปได้
มันเป็นคนเดิมๆไหมที่มาว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่เขานี่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
อืม
แต่ว่าแค่แบบมันมาใน moment ที่ใช่มากๆ หนูก็รู้สึกว่า เอ้ยอยากตอบกลับบ้างอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แล้วใช่
คิดคิดนานไหมคะก่อนจะตอบกลับ เพราะว่าคนจะมองว่า เอ๊ะ มันจะเขาจะมองเราผิดไปไหมหาว่าเราแรงหรือเปล่า
<chuckles> ไม่เลย อ๋อไม่เลยค่ะ อ๋อไม่เลยค่ะ เพราะว่าในใน way ที่หนูตอบกลับอาจจะมีบางคนคิดว่าเฮ้ยทำไมลี่ประชดทำไมแอลลี่แบบไปแซะเขากลับหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าใน way ที่หนูตอบมันเป็นการตีความของทุกคนเหมือนกัน ใน way ที่หนูตอบไปคือถ้าทุกคนรู้จักหนูอยู่แล้วหนูไม่ได้เป็นคน
อืม อืม
ว่าใครอย่างนั้นอยู่แล้วคือ
ก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวที่เราเลือกตอบในครั้งนี้มันก็มีทั้งแบบว่าเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยเอลลี่
ใช่ค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าโอเคมากๆ เพราะว่ามันก็คือสิ่งที่ทุกคนควรทำได้ว่าเอ้ยเราเห็นด้วยกับสิ่งนี้เราไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้เอ่อแต่ว่าใน way ของหนูอะค่ะด้วยความที่หนูเป็นหนูเป็นคน soft ๆอยู่แล้วอะค่ะพี่หนูไม่กล้าไปว่าใครกลับคือหนูแค่ขอหนูพูดมาตลอดว่านี่อาจจะเป็น way ที่เอ่อ พูดหรือว่า action ที่เขารู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข ซึ่งหนูดีใจที่เขามาทำกับหนู เพราะว่าพอเขามาทำกับหนูเนี่ยค่ะ หนูรู้สึกดีใจที่ได้เป็นจุดปลดปล่อยของเขา
อืม
หนูไม่ได้รู้สึกเศร้าหรือว่าโมโหอะไรเลยค่ะ
เออ โอ้โฮ
เพราะว่าถ้าเขาไปทำกับคนที่ไม่พร้อมที่จะรับสิ่งนี้
เออ อืม
มันจะแย่กว่านี้มากๆ
เออ
แล้วพอเขามาปล่อยกับหนูหนู ไม่สนใจแล้วก็พร้อมที่จะ hello <laughs> ใช่ค่ะ
เออ แต่ก็เป็นการยืนยันว่า แอลลี่ก็สู้คนเนาะ
หนูหนูสู้แต่ว่าหนูไม่ได้สู้ด้วยแบบ
อา
ด้วย
กำลังอะไรอย่างเงี้ยความ
ด้วยด้วย
ด้วย
รุนแรง
โอ้โหกำลัง
แง่ลบ
ไม่หมายถึงว่าความความ
อ่าใช่
ไม่ได้
รุนแรง
ใช่ใช่
เออ
คำพูดรุนแรง
คือใช่ค่ะคือสิ่งที่หนู
อืม สู้ด้วย mindset ที่ดี
ยึดมั่นใช่ค่ะหนูยึดมั่นมาตลอดว่า เราควรตอบกลับกับ negative ด้วย positive หรือว่า
ค่ะ
kindness
เออ
ซึ่งคือเขาเรียกว่าอะไรคะ kindness
ก็นั่นแหละๆดีเออ
แบบ จิตใจที่ดีเหรอคะประมาณนั้นว่าเออเราคนมันเจ็บที่สุด
อืม
สำหรับคนที่ว่าเวลาเราตอบกลับด้วยแบบความหวังดีว่าเออสิ่งที่ you ทำมันไม่ถูกนะ แต่ว่าขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตเพราะว่า
หนูจะใช้กฎหมายจัดการเลยได้ไหม
อ๋อไม่ไม่น่าค่ะ หนูเกรงใจเขา
เขาไม่เกรงใจหนูเลยนะ
เกรงใจเขา ไม่เป็นไรหนูเกรงใจเขาหนูว่าแค่นั้นก็พอแล้วหนูตอบกลับไป
เออ
ถ้าหนูเป็นเขาหนูก็เสียวแล้วแค่นั้นแต่ว่าแบบไม่ไม่ไม่กล้าค่ะไม่เคย
เออ จริง ๆ แอลลี่อายุยังไม่เยอะมาก แต่จัดการกับความคิดนี้ยังไง กับการที่เราต้องรับพลังลบ
เราก็เจอมันเจอ
เพราะเหมือนเรา
เยอะ ๆอะไร
เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอมาตั้งแต่เด็ก
อย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ตอนแรกๆหนูรับไม่ได้เลยค่ะ เรื่องอะไรแบบนี้หนูค่อนข้างไม่ strong มากๆร้องไห้ร้องไห้กับแม่ร้องไห้กับพ่อร้องไห้กับเพื่อนไม่อยากมาทำงาน แต่ว่าพอมาเรื่อยๆแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่หนูคนเดียวที่โดน แล้วก็รู้สึกว่าหนูได้ witness หนูได้เห็นคนอื่นที่โดนเหมือนกันเยอะมากๆ
อา
แล้วหนูอยากเป็นตัวแทนที่บอกว่า you มีสิทธิ์ที่จะพูดกลับเหมือนกันว่าไม่โอเค
แต่มีคน ชาวเน็ตเขาถามกันเยอะค่ะ อยากเห็นหน้าคนที่ ที่ว่าหนูจังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่
เหมือนที่แม่ชมถาม
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ค่ะ
<laughs>
อันนั้นแบบหนูว่าหนูว่ามันเป็น way แบบที่เขาอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งแบบจริง ๆ แล้วหนูโอเคอะหนูรู้สึกว่าแบบ มันเป็น way ที่เขาเติบโตมาแบบนี้หนูไม่อยากไปว่าว่าแบบอุ๊ยเป็นอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นเรื่องที่แบบมันสภาพแวดล้อมด้วยอะสิ่งที่แบบเขาโดนปลูกฝังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ ค่ะ อืม
มันมีทุกอย่างมันแบบเอฟเฟกต์ไปหมดอะค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เขาจะเป็นแบบนั้น แต่ผิดที่เขาพูดแบบนั้นมากกว่า
เออ สวยนะโอเคไหม?
ใช่ค่ะ
อ่ะ